Godmorgen alle sammen. สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์
Mor, hvilken vej skal vi køre?
Godmorgen Søtte.
Godmorgen.
Godmorgen Henrik.
Godmorgen, mor.
Godmorgen Emma.
Godmorgen.
Er I klar til skole?
Ja.
ไปพาสโปกัน โอ้ยอากาศหมอกมือนี่นะ
Kan vi tage den vej, mor?
เนี่ย โอเค ค่อยๆไปเด้อลูกเด้อ แม่สิไปน้ำก้นเอาไป
Og så...
ปิดไฟจักรยานลูก หอดโรงเรียนเหรอพี่น้อง ไปจอดน้ำเอื้อย ก่อน